ดีค่ะ JK โน นำเสนอให้ชมที่ดินบรรยากาศดีๆอีกแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่กว้างมากค่ะทุกท่าน อาณาจักรของท่านได้เลยนะคะ บ้านพร้อมกิจการบ่อตกปลาที่บ้านหนองตาเรือหมู่ สิบสอง ตำบลวังหิน อำเภอเมือง จังหวัดตากค่ะ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะคะ ที่ดินพร้อมบ้านและกิจการนะคะ แปลงนี้เลยค่ะเนื้อที่ขนาด เจ็ดไร่ สองงาน ห้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ มีบ้านให้พร้อมนะคะ ตัวบ้านมี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แอร์ สาม ตัว และเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ มีห้องโถงค่ะ พร้อมเปิดเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟได้เลยนะคะ แปลงนี้ราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ราคานี้รวมโอนให้เรียบร้อยนะคะปลาในบ่อมีหลายชนิดมากๆค่ะ รวมแล้วนะคะ มีปลาน่าจะประมาณ สิบ ตันนะคะ วิวภูเขาค่ะ บรรยากาศดีปลอดโปร่งนะคะ จะซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยสำหรับการพักผ่อนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ หรือว่าจะเปิดเป็นกิจการก็ได้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามทักคุยโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ JK โน ใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ